สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปนานหลายวันเลยนะคะ คลิปนี้ก็ได้มาเมื่อวานนะคะ เพราะว่ามีน้องที่กลับบ้านไปนะคะ ก็อันนี้จะเป็นหมู่บ้านก้องหอนะคะ ก็ติดกับ บ้านของนุชนะคะ หมู่บ้านนะคะ ติดกับหมู่บ้านของนุชค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านทั้งหลังเลยนะคะ ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านของน้องเขานะคะ คือน้องเคอนั่นเองนะคะ ทั้งบ้านทั้ง ห้องน้ำห้องนงห้องน้ำทั้งหมดนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ แล้วก็หมู่บ้านนี้นะคะ โดนค้นบ้านด้วยนะคะ ก็ทรัพย์สินก็คงไม่เหลืออะไรนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านของน้องเขาเองนะคะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี้จะเป็นทางเข้านะคะ ที่นุชเคยไปมานะคะ เห็นป้ายไหมคะ ป้ายหมู่บ้านกองหอนั่นเองนะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านนะคะ ร้านขายข้าวฟืนนะคะ แล้วก็จะมีร้านข้าวซอยดังๆใน หมู่บ้านก้องหอนะคะ ก็ไม่เหลือนะคะ บ้านเห็นบ้านข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนนุชเองนะคะ เขาจะมีอาคารอยู่สามหลังนะคะ ก็จะมีบ้านเก่าแล้วก็เขากำลังสร้างบ้านใหม่ แล้วก็จะมีร้านนะคะ ส่วนร้านเขาถล่มไปเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นตรงข้ามกับบ้านของเพื่อนนุชนะคะ ก็อันนี้จะเป็นห้องพระนะคะ ก็จะ ตามสภาพที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ หลังจากโดนระเบิดด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือแม่ของน้องเขาขายดอกไม้นะคะ ในตลาดนะคะ ก็ดอกไม้ที่เอามาไว้ก็ไม่ได้เอาไปในตลาดไม่ได้ขายนะคะ โมแต่หนีกันเลยนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ข่าวที่เมืองแสนหวีนะคะ ตอนนี้นะคะเขาทำสะพาน ไว้ใช้แบบชั่วคราวนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขาให้ทุกคนกลับบ้านนะคะ ก่อนวันที่สิบห้านี้นะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็คือเขาให้กลับบ้านนะคะ ก่อนวันที่สิบห้านะคะ ถ้าไม่กลับนะคะ เขาจะเอาป้ายมาติดนะคะว่า บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ เขาก็จะให้คนของเขามาอยู่ หรือว่าคนที่มีบ้านเรือนเสียหายมาอยู่นะคะ เพราะว่า บ้านเรือนที่เสียหายจะอยู่ที่หมู่บ้านโหตาก้องหอนะคะ ส่วนหมู่บ้านหนองโอนก็อาจจะมีนิดหน่อยนะคะ ทั้งภาพกับทั้งเล่าเรื่องอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คืออยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า ส่วนบ้านของอานะคะ ก็จะโดนนิดหน่อยนะคะ แต่เขา อานี่น่าจะกลับนะคะ แต่ส่วนตัวส่วนตัวของ ครอบครัวของนุชนะคะ คงยังไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าจะให้พ่อตามมาดูให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลุมหลบภัยนะคะ ตอนที่ ใกล้จะหนีนะคะ อันนี้จะใกล้กับอนามัยที่บ้านนุชนะคะ บ้านของน้องเขามีที่ก้องหอและก็มีหนองโอนนะคะ ก็บ้านของเพื่อนนุชเองนะคะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงรถนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านที่เขากลับไปอยู่นะคะ บ้านโชคดีมากเลยนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในตรงกลางของคนที่บ้านที่เสียหายทั้งหมดนะคะ ส่วนบ้านนี้นะคะ โดนนิดหน่อยนะคะ ก็กลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ แล้วก็ส่วนคนที่กลับไปอยู่นะคะ เขาบอกว่าโดนผีหลอกนะคะ เยอะมากเลย เขาก็บอกไม่กล้านอนที่บ้านคนเดียวหรือว่าในครอบครัวนะคะ ก็จะรวมตัวกันประมาณ สองสาม บ้านค่ะ เพื่อที่จะไปนอนแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ก็คือ บางคนก็กลับไปแล้วก็อีกหนึ่งคืนสองคืนแล้วก็จะกลับมาที่เมืองลาเซียวนะคะ เมืองลาเซียวตอนนี้นะคะ สถานการณ์ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ส่วนเมืองแสนหวีนะคะ ปกติจะลาเซียวแสนหวีนะคะ จะขับรถแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ กลับทางตรงไม่ได้นะคะ ก็ต้องอ้อมนะคะ ต้องอ้อม แต่ตอนนี้สะพานเมืองแสนหวีเขาทำสะพานแบบชั่วคราวนะคะ เสร็จที่เรียบร้อยก็คือ จากบ้านนุชไปบ้านพ่อตาเขาก็จะไปไปมามาง่ายนะคะ นุชก็ฝากเพื่อนไปบอกนะคะว่าให้พ่อตามาดูบ้านให้หน่อยนะคะ อ้อขออภัยนะคะ พ่อปู่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนที่บอกว่าไม่ได้เรียกว่าพ่อตานะคะ ก็คือพ่อปู่นั่นเองนะคะ ก็จะให้พ่อปู่มาดูบ้านให้นะคะ เพราะว่าที่บ้านในในเมืองนะคะ ก็จะมีพี่ชายของแฟนนุชด้วยนะคะ ก็เลยจะให้พี่ชายมาเป็นคนดูแลบ้านในเมืองนะคะ ส่วนพ่อนะคะ ก็อาจจะมาอยากจะให้พ่อมาดูบ้านนุชนะคะ เขาบอกว่าบ้านของนุชนะคะ โดนนิดโดนหน่อยนะคะ น้องเขาบอก แต่นุชก็ฝากว่าถ้ากลับบ้านนะคะ อยากให้ไปดูบ้านให้หน่อยนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านนะคะ เพราะว่าขโมยก็มีนะคะ แต่ว่าขโมยทหารโกก้างเขาจะจับนะคะ ก็คือส่วนบ้านนุชนะคะ ก็กุญแจก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ก็โชคดีไปอย่างหนึ่งนะคะ กุญแจก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าหญ้าที่ในบ้านนะคะ สูงมากนะคะ เกือบท่วมหัวเลยนะคะ ก็ไม่มีใครกล้าเข้า ไม่มีใครกล้าไปนะคะ ทั้งๆที่มีคนอยู่ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ แต่ไม่มีใครกล้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานน้ำสิมนะคะ ไม่ใช่สะพานเมืองแสนหวีนะคะ สะพานน้ำสิมนั่นเองนะคะ เขาก็จะให้รถเล็กๆวิ่งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไป อันนี้จะเป็นลาเซียวมันดาเลนะคะ ก็เขาก็จะวิ่งเส้นนี้นะคะ รถก็จะไม่ใช่รถบรรทุกรถใหญ่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ